สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านหรูสไตล์อิงลิชนะคะ ติดอ่างห้วยยางโคกกรวดหรูหราราคาจับต้องได้นะคะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ติดอ่างห้วยยางค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เนื้อที่ 80 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะทุกท่าน ราคา 3,700,000 บาทค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เป็นบ้านในโครงการนะคะทุกท่าน ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง ฟรีมิเตอร์ไฟ ฟรีมิเตอร์น้ำ ฟรีแอร์ ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ภายในตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยด้วยกันนะคะ มีด้วยกันหลายหลังค่ะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยในทันทีนะคะ ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้พร้อมรายละเอียดเลยนะคะ ที่ใต้คลิป สามารถนัดชมพื้นที่จริงกันก่อนได้นะคะ บ้านหรูสไตล์อิงลิชนะคะทุกท่าน นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะ บ้านยังสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ